ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดี แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เป็นยังไงกันท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ มีทั้งแนวทางฮานอยและกะไทยเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้หลุดเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้หลุด เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะจ้าเนาะ แจ้งอีกเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ จะเข้า กลุ่มนะจ้าเนาะกลุ่ม แอดมินหนูน้อยเด้อจ้าเด้อ ซึ่งตอนนี้หนูน้อยได้ มีกลุ่มไลน์นะจ้าเนาะ กลุ่มไลน์ หน่อยนำโชคเด้อจ้าเด้อซื้อกลุ่มไลน์ เข้าฟรีเนาะจ้าเนาะเข้าไปฟรีบ่ได้เสียเงินเสียตังค์อิหยังทั้งนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจจะร่วมเข้ากลุ่มทักไลน์หาแอดมินได้เลยแล้วก็แจ้งไว้เดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มเด้อจ้าเด้อแจ้งไว้ ทักไลน์ก็คือเบอร์ 0926325513 เป็นเบอร์กลุ่มเด้อจ้าเด้อเบอร์กลุ่มไลน์นั่นล่ะเดี๋ยวแอดมินดึงเข้าไปเองเนาะจ้าเนาะ ทักไลน์มาเลย สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมสบู่ธูป โทรเข้ามาได้เลยเนาะจ้ะเนาะเบอร์เดียวกันเด้อจ้ะเด้อ 0926325513 นะคะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่บ่ทันได้มีครีมทา ลองเอาครีมฝาขาวไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ท่านใดที่หน้าดำเนาะจ้ะเนาะหน้าดำ หน้าแตกเขิบหน้าดำเข้าขี้เมียงเนาะจ้ะเนาะ ลองเปิดใจใส่ ครีม กับแอดมินหนูหน่อยเด้อจ้ะเด้อลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นครีมฝ้าขาวเด้อจ้ะเด้อครีมฝ้าขาวตราเด็ก แกะเนาะจ้ะเนาะ สำหรับครีมตัวนี้เนาะจ้ะเนาะซอยอย่างแน่ บำรุงผิวหน้า รูขุมขน เล็กลงเนาะจ้ะเนาะพอรูขุมขนเฮาเล็กลงแล้ว ผิวหน้าเฮาเนี่ยก็จะเนียน แล้วก็เฮ็ดให้หน้าขาวใส นำเด้อท่านผู้ชมลองไปใส่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ราคาบ่แพง เพียงชุดละ150 บาทส่งฟรีนะจ๊ะเนาะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ สำหรับถูกชุดละ199 บาทนะจ๊ะเนาะส่งฟรีส่งฟรีทุกรายการนะจ๊ะเด้อสบู่ แพ็คละ190 บาทนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถาม ทาง แอดมินหนูน้อยเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะเด้อมารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะจ๊ะเนาะเบิ่งคลิปวิดีโอให้จบบ่ข้ามโฆษณาเป็นการสนับสนุนแอดมินหนูน้อยแอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ก็คือว่าหลุดไปเนาะจ๊ะเนาะหลุดไปเลขในตาราง บ่มีคู่จับเลยเด่นรองมาเนาะจ๊ะเนาะเด่นรองมาวิ่ง รูด7เมื่อวานนี้ บ่มีคู่จับเนาะจ๊ะเนาะเลขในตารางบ่มีคู่จับ เด่น78มาหมดเนาะจ๊ะเนาะแต่ บ่มีคู่จับสำหรับมื้อนี้มาสู่กันต่อเนาะจ๊ะเนาะสำหรับแนวทางเลขฮานอย แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่4พฤศจิกายน 2565 เลขในตารางนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่เด้อจ้าเด้อ อันเก่าอันใหม่ท่านผู้ชมก็เบิ่งวันที่เอาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินหนูน้อยก็จะเขียนวันที่ลงไป อยู่ข้างบนหัวกระดาษเด้อจ้าเด้อมันก็จะมีวันที่อยู่หวยฮานอยวันที่3วันที่4วันที่5วันที่6เนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็เขียนไว้ ในกระดาษทุกแผ่นเด้อจ้าเด้ออันเก่าก็คือว่า งวดเก่าเอามาเปรียบเทียบกับ งวดใหม่เนาะจ้ะเนาะว่าเขาแบบใดเขาลักษณะใดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเลขในตารางกันเลยเนาะจ้า เลขในตารางนะคะ0 1 2 7 8 9นะคะเด่น0รอง1นะคะ วิ่ง1รูด1นะคะ มื้อนี้แอดมินหน่อยเจาะให้ที่วิ่ง1รูด1เด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่น0 2 0 9 1 2 1 1 7 8และ18นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินหน่อยบ่เคยจับ เบิ้ลให้จักเทียเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แอดมินหน่อยจับเบิ้ลให้เด้อจ้ะเด้อศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ้ลเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งเลขในตารางนั้น ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเมื่อวานนี้หลุดไปแล้วนะจ๊ะเนาะเมื่อวานนี้หลุดไปแล้วสำหรับมื้อนี้จอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทาง ร่วม3รอบเด้อจ้าเด้อพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะ ท่านผู้ชมที่ ติดตามแอดมินหนูน้อยมาประจำ ก็จะรู้เนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยร่วม3รอบแต่ว่าบ่ได้มา3รอบซุมื้อเด้อจ้าเด้อได้แล้วหยุดนะคะสำหรับท่านใดที่ สนใจครีมสบู่ทูบนั่นโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 หรือว่าจะเมมเบอร์ทักทางไลน์ได้เลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ